จูวอนเสียใจมากที่รู้ว่าพี่ชายทั้งสองคนจะจากเธอกับพ่อไป เรื่องราวในตอนนี้จะมีอะไรให้เราได้ประทับใจกันบ้าง สามารถติดตามชมทั้งหมดได้ในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนที่คลิปจะเริ่มขึ้น ใครยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิป ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จองแจเดินเข้ามาดูลูกๆ3คน เขาคิดว่าลูกสาวน่าจะได้ยินเรื่องที่แฮจุนจะไปอเมริกาแล้ว แต่ตัวเขากลับเซอร์ไพรส์กว่าที่เพิ่งจะรู้ว่าซานฮาตัดสินใจไปอยู่ที่โซลเหมือนกัน ตัวจองแจก็คิดว่าแดอุกพ่อของซานฮาคงจะไม่ยอมอนุญาตง่ายๆ ส่วนจูวอนก็อยากจะให้พ่อช่วยดุแฮจุนกับซานฮาที่ตัดสินใจจะไปจากบ้านหลังนี้ จองแจก็เลยให้แฮจุนลงมากับเขา เพื่อให้จูวอนกับซานฮาได้อธิบายเรื่องต่างๆด้วยกัน จูวอนเองรู้สึกไม่พอใจเลย ที่ซานฮาตัดสินใจเรื่องนั้นโดยไม่ผ่านการปรึกษาจากครอบครัวก่อน หรือบางทีซานฮาอาจจะคิดว่าเธอนั้นไม่ใช่ครอบครัวของเขาด้วยซ้ำซานฮาเองก็อยากรู้ว่าสิ่งที่เขาเลือกทำนั้นมันผิดตรงไหน การที่เขาอยากดูแลแม่และน้องสาวมันผิดมากเลยใช่ไหม เขากำลังจะอายุ 20 แล้ว ความรับผิดชอบมันก็มากขึ้นตาม จูวอนที่ได้ยินเหตุผลของซานฮา ก็เลยตีความเองได้ว่าครอบครัวที่นี่ของซานฮานั้นคงไม่ได้อยู่ในการรับผิดชอบของซานฮาเลย จากนั้นจูวอนก็เดินฟึดฟัดกลับมาที่บ้านและเข้าห้องไป แฮจุนก็เลยไปเคาะประตูเพื่อเรียกน้องสาวออกมาให้กินข้าว แต่ก็ไม่มีการตอบรับใดๆ ส่วนซานฮาช่วงค่ำเขาก็ได้คุยกับพ่อ แต่ดูเหมือนว่าแดอุกจะไม่อนุญาตให้ลูกชายนั้นไปเรียนที่โซล ซานฮาก็เลยบอกกับพ่อว่า แม่นั้นพยายามจะฆ่าตัวตายมามากกว่า2รอบแล้ว มีแค่เขากับพ่อที่รู้ดีว่าการสูญเสียนั้นมันเป็นยังไง ตัวเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับโซฮีอีก แดอุกยิ่งฟังก็ยิ่งเครียดก็เลยกระดกเหล้ามากขึ้น นั่นก็เป็นสัญญาณว่าตัวเขาเริ่มคิดเรื่องการไปโซลของลูกชายแล้ว ช่วงเช้าของอีกวัน จูวอนก็เดินออกจากบ้านไปแบบไม่ทักทายใครเลย น่าจะเป็นเพราะว่ายังโกรธพี่ชายทั้งสองคนอยู่ แฮจุนกับซานฮาก็จะไปตามน้องสาวให้มากินข้าวเช้า แต่แดอุกก็สั่งให้เด็กๆทั้งสองคนกินข้าว เพราะมันใกล้จะเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเขาเข้ามาทุกทีแล้ว และที่ร้านคันกุกซู คุณนายก็มาที่ร้านเพื่อจะเอากระดูกวัวมาให้กับจองแจ แน่นอนว่าคุณนายก็พอจะรู้เรื่องมาบ้างแล้ว ที่ซานฮากับแฮจุนนั้นจะไปจากบ้านหลังนี้ ก็เลยได้มีการพูดไปบ้าง สีหน้าของจองแจก็ดูมีความเศร้าอยู่บ้าง เขาบอกให้คุณนายคิดซะว่าเด็กสองคนนั้นไปเรียนหนังสือ ด้วยความเป็นขาเมาของคุณนายอยู่แล้ว เธอก็ไม่วายจะกระแนะกระแหนว่าหากมีเหรียญตามมหาวิทยาลัยติดตัวแล้ว จะมีคนไหนกลับมาบ้านนอกแบบนี้อีก คุณนายก็อยากให้จองแจคิดซะว่าสองคนนั้นไปจากเขาจริงๆ จะได้ไม่ต้องมาคิดว่าทั้งสองคนนั้นจะกลับมาเมื่อไหร่ ไม่งั้นก็มีแต่ทุกข์ใจเปล่าๆ ถึงแม้จะแนะนำจองแจเยอะแยะมากมาย แต่ตัวของคุณนายที่ได้เห็นทั้งสองนั้นมาตั้งแต่เด็กๆ ก็รู้สึกปวดใจไม่ต่างกัน จูวอนที่ไปโรงเรียน เพื่อนสนิทก็รีบมาบอกว่าเห็นพี่ชายทั้งสองคนของจูวอนอยู่ที่ห้องพักครู และยังรู้อีกด้วยว่าซานฮาจะเรียนต่อมหาวิทยาลัยโซล ส่วนแฮจุนจะทำเรื่องย้ายไปอเมริกา เมื่อเห็นว่าหน้าตาของจูวอนดูเศร้าหน่อยๆ เธอก็ปลอบว่าการห่างไกลมันจะทำให้ยิ่งสนิทกันมากขึ้น จูวอนก็ตอบกับเพื่อนไปว่านั่นมันคือความสัมพันธ์แบบครอบครัวที่แท้จริง แต่พี่ชายทั้งสองคนของเธอนั้นไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขที่แท้จริงของเธอ ความสนิทแบบนั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเธอ และอีกด้านหนึ่งซานฮากำลังทำธุระอยู่ ฮีจูก็เข้ามาคุยด้วย หลังจากที่ได้ยินว่าซานฮาตัดสินใจยื่นใบสมัครเข้ามหาวิทยาลัยโซล ฮีจูก็มีท่าทีเหมือนจะมาจีบซานฮาเพราะต่อจากนี้ทั้งคู่จะได้เรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันไปอีก6ปีซานฮาบอกว่าคนทั้งโรงเรียนก็รู้กันหมดแล้วว่าฮีจูนั้นชอบแฮจุนต่างหากฮีจูก็บอกความจริงว่าการอยู่คนละซีกโลกแบบนั้นใจอยู่ห่างไกลกันเป็นใครก็ทนไม่ไหวซานฮาก็ดูจะหงุดหงิดเพราะสิ่งที่ฮีจูพูดมันเข้ากับสถานการณ์ของเขาเขาก็เลยสวนไปว่าที่ทนไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าใจนั้นอยู่ห่างกันตั้งแต่แรกมากกว่าซานฮาก็เดินออกมาแล้วก็ได้สวนทางกับแฮจุนที่เขากำลังจะเอากับข้าวไปให้กับจูวอนที่ห้องเรียนแฮจุนก็ชวนให้ซานฮาไปด้วยกันแต่เขาก็ปฏิเสธแฮจุนเลยเล่าเรื่องที่จูวอนแอบไปหาเขาถึงโซลเมื่อซานฮารู้เรื่องนั้นเขาก็เลยขอเป็นคนที่เอากับข้าวไปให้กับจูวอนด้วยตัวเองแทนและเมื่อมาถึงที่ห้องเรียนซานฮาก็ได้รู้จากพักดันว่าน้องสาวได้กลับบ้านไปแล้วเขาจึงฝากกล่องข้าวเอาไว้ที่ดันให้เธอนั้นกินเลยหรือไม่ก็เอาไปให้กับแฮจุนดันก็กระวนกระวายใจเพราะสับสนอยู่สักพักแล้วว่าจะเก็บเอาไว้ให้จูวอนในวันพรุ่งนี้หรือจะเอาไปให้กับแฮจุนดีระหว่างนั้นก็มีลูกบอลลอยมาที่พักดันแต่แฮจุนก็เป็นคนมารับเอาไว้แทนแฮจุนสังเกตเห็นกล่องข้าวของที่บ้านก็เลยจะขอเก็บกลับบ้านแต่ดันนั้นก็แนะนำให้รีบกินไม่งั้นมันจะบูดซะก่อนแฮจุนก็เลยชวนพักดันให้มากินด้วยกันแฮจุนบอกกับดันว่าเขาจะต้องออกเดินทางไปยังอเมริกาในวันพรุ่งนี้แล้วและอยู่ดีๆแฮจุนก็พูดขึ้นมาว่าให้ดันรีบไปสารภาพความรู้สึกกับซานฮาสักทีถึงจะไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่คาดหวังแต่อย่างน้อยก็ยังได้ลองดันก็เลยถามกับแฮจุนว่าเธอดูเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์อย่างนั้นเลยเหรอแฮจุนบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นทั้งเขากับซานฮาก็รู้ดีว่าพักดันนั้นเป็นคนดีมากแต่อาจจะติดที่ดันเป็นเพื่อนน้องสาวก็เลยทำให้ไม่มีความรู้สึกชอบหรือรักสีหน้าของดันก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าเธอนั้นผิดหวังมากช่วงเลิกเรียนดันก็มาส่งแฮจุนที่ป้ายรถเมล์แฮจุนตะโกนบอกกับดันว่าหลังจากนี้อย่าเครียดเรื่องแม่ให้มากนักกินให้อิ่มนอนให้หลับและดูแลตัวเองด้วยก่อนจะขึ้นรถเมล์และโบกมือบ๊ายบายเพื่อนน้องสาวดันก็ตะโกนขอให้แฮจุนนั้นโชคดีกับเส้นทางที่เลือกแต่เมื่อแฮจุนห่างออกไปเธอก็ร้องไห้ออกมาและคิดว่าแฮจุนถ้าไม่รู้ว่าเธอรู้สึกยังไงก็ไม่น่ามายิ้มให้กับเธอเลยส่วนอีกด้านหนึ่งซานฮาหลังจากที่เลิกเรียนก็รีบไปตามหาน้องที่ร้านขนมเค้กที่จูวอนชอบไปอยู่เสมอซานฮาพยายามจะพูดด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลายว่าการกินเค้กของจูวอนจะทำให้เธออารมณ์ดีขึ้น จูวอนบอกว่าสถานการณ์ในครั้งนี้มันต่างออกไปมากเค้กก็ไม่ได้ช่วยให้เธออารมณ์ดีขึ้นเลยจูวอนยังเล่าต่ออีกว่าหลังจากที่เธอนั้นเสียแม่ไปเธอก็ต้องนั่งกินข้าวกับพ่อสองคนมาตลอดจนกระทั่งมีพี่ชายทั้งสองคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตอาหารที่มันเต็มโต๊ะแล้วก็วุ่นวายเธอชอบความรู้สึกแบบนี้แต่หลังจากนี้มันจะไม่มีอีกแล้วซานฮาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยเขาทำได้เพียงแต่สัญญาว่าหากกลับมาแล้วเขาจะทำตามใจจูวอนทุกอย่างจูวอนจับมือกับซานฮาและอ้อนวอนให้เขาไม่ไปเรียนที่โซลได้ไหมซานฮาก็ยังไม่สามารถทำตามคำขอของจูวอนได้จริงๆเขาก็เลยสัญญาว่าหากกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วเขาจะทำตามสิ่งที่จูวอนต้องการทุกอย่างเลยจูวอนก็ร้องไห้เสียใจเพราะรู้ว่าคำสัญญานั้นมันไม่ได้มีประโยชน์กับเธอเลยสักนิดก่อนที่ทั้งสองคนจะนั่งรถเมล์กลับบ้านด้วยกันด้วยความอึดอัดจูวอนกลับมาถึงบ้านก็ได้เจอกับแฮจุนที่ดักรออยู่แล้วเขามอบถุงขนมให้กับน้องสาวเพื่ออยากจะไถ่โทษเรื่องที่ทำให้จูวอนไม่พอใจ และคืนนั้นแฮจุนก็นอนกระวนกระวายอยู่ทั้งคืน เขาเลยลุกเดินออกมาจากห้องก็เห็นว่าจองแจกำลังต้มซุปกระดูกวัวให้พวกเขากินในตอนเช้า จองแจเดินมาคุยด้วย เขาบอกว่ารู้สึกโอเคขึ้นมากแล้ว เพราะเด็กคนอื่นๆเมื่อโตขึ้นก็ต้องออกจากบ้านไปอยู่ดี ส่วนตัวของแฮจุนนั้นเขามีความผูกพันกับจองแจมาก ทุกๆเรื่องเขาก็เรียนรู้มาจากจองแจแม้กระทั่งเรื่องบาสเองก็ด้วย ซีรีส์ก็พาเราย้อนกลับไปในอดีต จองแจนั้นพาแฮจุนมาลองเล่นบาสเกตบอลในสมัยเด็กๆ คนในสนามก็เดินเข้ามาชมว่าเด็กคนนี้มีแววดีมาก หลังจากวันนั้นแฮจุนก็สนใจในบาสเกตบอลมาตลอด กลับมาที่ปัจจุบัน แฮจุนให้สัญญากับจองแจ ว่าเมื่อเรียนจบเขาจะประสบความสำเร็จและกลับมาเพื่อดูแลจองแจกับจูวอนให้ดี จองแจบอกกับลูกชายอีกครั้ง ว่าเขาไม่ได้ส่งแฮจุนไปเพื่อประสบความสำเร็จ แต่เพราะว่าเขาอยากให้ลูกชายได้ทำในสิ่งที่ต้องการมากกว่า หากวันไหนรู้สึกเหนื่อยและท้อ รู้สึกว่าอยากพอแล้วก็ให้กลับมาที่บ้านหลังนี้ได้ทุกเวลา เช้าวันใหม่ก็มาถึง ซานฮาเก็บข้าวของออกจากห้องเรียบร้อย เขามองไปรอบๆ ก็นึกถึงโมเมนต์ที่ได้กินข้าวร่วมกับครอบครัว ได้เล่น ได้คุยกับน้องสาว มันทำให้เขานั้นเสียใจจนน้ำตาไหล และทั้งสองคนต่างก็ไม่ได้พูดคุยกับจูวอนเลย พวกเขาก็เข้าใจดีว่าจูวอนจะรู้สึกอย่างไร จากนั้นแดอุกก็เอาเงินจำนวนหนึ่งให้กับแฮจุนเพื่อเอาไปใช้ที่ต่างประเทศ ส่วนจองแจก็อวยพรลูกๆทั้งสองคนให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือก และจงดูแลตัวเองให้ดี จูวอนนั้นก็แอบดูพี่ชายทั้งสองคนนั่งรถออกไปอยู่ห่างๆ พร้อมกับน้ำตาที่มันรื้นอยู่ในตา จูวอนมาบอกกับพ่อว่าช่วยทำข้าวเช้าให้กินหน่อย แต่บรรยากาศบนโต๊ะอาหารในวันนี้มันกลับช่างเงียบเหงา และเป็นใจทำให้จูวอนคิดถึงพี่ชายทั้งสองคน และน้ำตามันก็ไหลออกมา ถึงแม้ทั้งสองคนจะให้คำมั่นว่าจะกลับมา แต่ในความรู้สึกของจูวอนกลับคิดว่าพวกเขาจะไปแล้วไปลับมากกว่า ช่วงเวลาที่แสนลำบากใจ ทั้งอึดอัดและคิดถึง จองแจ แดอุก จูวอน พวกเขาต้องก้าวผ่านความรู้สึกเหล่านี้ไปในแต่ละวัน ส่วนคนที่จากไปอย่างแฮจุนกับซานฮา ก็ยังคงส่งข้อความอัปเดตเข้าห้องแชทสามพี่น้องอยู่เป็นประจำ หลังจากนั้นก็มีวันที่แดอุกกินเหล้าจนลูกน้องต้องหามมาส่งที่ร้านของจองแจ จองแจก็เลยเล่าเรื่องที่คุณนายพูดให้ฟัง ว่าให้คิดว่าพวกเด็กๆจะไม่กลับมาแล้ว การที่ทั้งคู่ได้เจอกับพ่อแม่ที่ดูแลดีๆ ก็คิดซะว่าเป็นบุญของจองแจเหมือนกัน แดอุกถึงแม้ว่าจะเมา เขาก็พูดถึงลูกชายทั้งสองคนว่าซานฮาเป็นลูกแท้ๆของเขาจะต้องกลับมาที่นี่แน่ แต่แฮจุนนั้นต่อให้บอกว่าไม่ให้กลับมา เขาก็จะต้องกลับมาอยู่ดี นี่คือสิ่งที่แดอุกมั่นใจมาก จองแจก็บ่นพึมพำไปว่าแฮจุนจะต้องเปลี่ยนนามสกุลและใช้ชีวิตเป็นอย่างแฮจุนทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญแท้ๆ แดอุกบอกว่าคงจะเป็นเพราะจองแจอาจจะเข้าสู่วัยทองแล้วหรือเปล่าก็เลยอ่อนไหวแบบนี้ และช่วงเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป การฉลองวันเกิดของจูวอน จองแจและแดอุกก็ไม่เคยพลาดจะร่วมฉลองวันเกิดในทุกๆปี แฮจุนกับซานฮาก็ยังคงวิดีโอคอลมาอวยพรน้องอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นในโอกาสวันเกิดหรือว่าเรียนจบ แต่เมื่อนานวันเข้าเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เริ่มจางลงไป วันเวลาผ่านไปเป็น10 ปีแล้ว จูวอนเข้าสู่ช่วงวัยทำงาน มีธุรกิจร้านขนมเค้กเป็นของตัวเอง วันเกิดของจูวอนที่ไม่มีทั้งซานฮากับแฮจุนก็เข้าสู่ปีที่ 10 แล้ว จองแจโทรไปถามลูกสาวถึงเรื่องการฉลองวันเกิดอย่างพร้อมหน้า แต่เมื่ออายุมากขึ้น เรื่องที่ต้องรับผิดชอบก็มาก การจะหาวันว่างไปหาพ่อก็ดูจะยากขึ้นด้วย แต่จูวอนก็พยายามจะหาวันไปฉลองวันเกิดกับพ่อทั้งสองคนอยู่ดี เช้าวันนี้แดอุกกำลังพิจารณามื้อเช้าที่ดูธรรมดาธรรมดา มันก็ทำให้เขาเริ่มเบื่อ เมื่อเทียบกับช่วงที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาที่อาหารมันจะอลังการมากกว่านี้ จองแจก็บังคับให้แดอุกกินไปเถอะ เพราะว่าใกล้จะถึงวันเกิดของลูกสาวเขาแล้ว ค่อยไปฉลองกันเต็มที่ในวันนั้น ส่วนพักดันเพื่อนสนิทของจูวอน ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นทนายสาวเต็มตัวแล้ว ดันกับจูวอนก็อาศัยอยู่ด้วยกัน ดันโทรบอกกับจูวอนว่ามีคนสังเกตเห็นชายแปลกหน้าที่วนๆเวียนๆอยู่ที่หน้าร้านของเธอในช่วงนี้ ยังไงก็ให้ระวังตัวด้วย จูวอนก็รับทราบ แต่แค่รู้สึกว่าร้านของเธอคงไม่มีอะไรให้โจรขโมยหรอก ซานฮาเข้าสู่ช่วงวัยทำงานเหมือนกัน และตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับมาที่บ้านที่เขาเคยอยู่ ชายแปลกหน้าก็เดินเข้าไปในร้านของจูวอน และขณะเดียวกันจูวอนก็มาถึงร้านพอดี จูวอนรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆในร้าน ก่อนจะจับได้ว่ามีชายแปลกหน้ามาแอบอยู่ในร้านของเธอ ชายแปลกหน้าก็พยายามจะหนีออกจากร้าน แต่จูวอนก็สามารถจับเอาไว้ได้ทัน เขาพยายามจะสะบัดหนี แต่มันก็ไปโดนหน้าของจูวอนเข้าอย่างจัง จูวอนกับชายแปลกหน้าก็มาอยู่ที่โรงพัก ก่อนที่จองแจกับแดอุกจะตามมาหาจูวอน จองแจก็โมโหมาก ที่ชายแปลกหน้ามันกล้าดีมาทำร้ายลูกสาวของเขา เลยจะเข้าไปเอาเรื่อง เมื่อยื้อกันไปสักหน่อย ชายแปลกหน้าก็ถูกเปิดเผยว่าเขานั้นคือแฮจุน แฮจุนก็เข้าสวมกอดพ่อของเขาพร้อมกับใบหน้าที่มีน้ำตา ส่วนแดอุกก็มาเคลียร์กับลูกน้องว่าเด็กคนนี้เหมือนกับลูกชายของเขา ส่วนคู่กรณีก็เหมือนกับลูกสาวของเขา แต่จูวอนนั้นกลับบอกว่าแฮจุนไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันกับเธอ แถมยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดอีกด้วย ส่วนซานฮาก็แวะไปหาจูวอนที่ร้าน แต่เห็นสภาพในร้านกระจัดกระจายเต็มไปด้วยของ สลับไปที่โรงพักอีกครั้ง จูวอนยังคงยืนยันว่าจะเอาเรื่องแฮจุน ถึงแม้ว่าคดีปล้นจะไม่มีหลักฐานเพียงพอ แต่เธอก็อยากให้เขาโดนดำเนินคดีในเรื่องการทำลายร่างกาย จากนั้นซานฮาก็มาที่โรงพักอีกคน มันก็เลยทำให้ตำรวจยิ่งงงกับความสัมพันธ์ของทั้ง3พี่น้องครอบครัวนี้ไปกันใหญ่ แดอุกเลยขอพาลูกๆทั้ง3คนกลับไปเคลียร์กันที่บ้าน เพื่อจะไม่เป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งหมดก็มายืนคุยที่หน้าสถานีตำรวจ จูวอนเองก็พยายามพูดห่างเหินกับทั้งสองคนโดยใช้คำนำหน้าว่าคุณ จูวอนบอกว่าทั้งคุณแฮจุนและคุณซานฮานั้นหายหน้าไปนานมาก กลับมาอีกครั้งพอทั้งสองคนผมก็เริ่มงอกขึ้นมากแล้ว ซานฮาเข้าใจความรู้สึกของจูวอน แต่เขาก็พยายามจะแก้ตัวว่าพยายามจะติดต่อมาหาจูวอนตลอด แต่เป็นจูวอนต่างหากที่ไม่รับสายของเขาเลย ส่วนเหตุผลของแฮจุนก็คือ ที่เขาไม่ติดต่อหาจูวอนเลยก็เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งจะได้ปลดประจำการจากทหารก็เลยไม่มีโทรศัพท์ใช้ เหตุผลของแฮจุนทำให้พ่อทั้งสองคนถึงกับตกใจ ที่เขาไม่เคยบอกว่ากลับมาเกาหลีแล้วแถมยังไม่ติดต่อมาเรื่องเข้ากรมอีกและที่ผ่านมาเขาอยู่ยังไงมีใครไปเยี่ยมบ้างหรือเปล่าและวันหยุดไปอยู่ที่ไหนนี่คือคำถามที่จองแจกับแดอุกสงสัยก่อนที่พวกเขาจะแยกย้ายกันไปแฮจุนอยากจะไปกับจูวอนด้วยเพื่อช่วยเก็บกวาดข้าวของภายในร้านที่ทำเละเทะแต่จูวอนก็ให้พวกเขาไปอยู่ด้วยกันหลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาเกือบ10 ปีโดยเธอจะนั่งรถแท็กซี่กลับร้านเองและเมื่อมาถึงที่ร้านพักดันก็ถามถึงแฮจุนทันทีจูวอนก็อดแซวไม่ได้คิดว่าเพื่อนสนิทของเธอคงอยากจะเจอรักแรกของตัวเองน่าดูแต่ดันก็ปฏิเสธและบอกว่าเธอจำหน้าของแฮจุนไม่ได้แล้วด้วยซ้ำดันบอกว่าเธอแค่อยากรู้ว่าการได้เจอกับพี่น้องที่ห่างหายไป10 ปีมันมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่จูวอนกลับรู้สึกว่าความรู้สึกมันแตกต่างไปจากเดิมมากมันไม่เหมือนกับเมื่อ10 ปีที่แล้วดันก็ปลอบเพื่อนว่าต่อให้เป็นญาติสนิทมากแค่ไหนห่างกันไปถึง10 ปีก็รู้สึกไม่ต่างกันอยู่ดีแฮจุนได้กลับมาที่ห้องเก่าของตัวเองทุกๆอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นรางวัลจากการเล่นบาสเกตบอลหรือว่าเตียงนอนมันยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงส่วนซานฮาก็ได้กลับมาที่ห้องเก่าของตัวเองเหมือนกันเขาขอโทษพ่อที่ไม่เคยกลับมาเลยในช่วงระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาพ่อของเขาก็บอกแค่ว่าลูกชายกลับมาก็ดีใจแล้วจูวอนกลับมาที่บ้านแต่ก่อนเข้าบ้านเธอก็พยายามจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองว่าการได้เจอกับพี่ชายทั้งสองคนก็เหมือนกับการได้เจอญาติห่างๆถึงจะรู้สึกแปลกหน่อยๆแต่ก็ควรทำเป็นเหมือนดีใจที่ได้เจอบรรยากาศโต๊ะอาหารของครอบครัวก็กลับมาอีกครั้งแต่ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วทุกคนต่างก็อึดอัดโดยเฉพาะกับจูวอนและซานฮาซานฮายังคงจำได้ดีว่าจูวอนนั้นชอบกินอะไรจากนั้นจองแจก็ถามซานฮาว่าเขามีแฟนหรือยังแดอุก็ตอบแทนลูกชายว่าคงไม่มีหรอกขนาดเวลานอนยังไม่มีเลยก่อนที่ซานฮาจะยืนยันคำตอบด้วยตัวเองว่าเขายังคงไม่มีแฟนและส่งสายตามองไปที่จูวอนแดอุกก็เลยอาสาเอาเบียร์มาให้กับทุกคนได้ดื่มแฮจุนก็เลยอาสาหยิบแก้วแต่ดันลืมแก้วของจูวอนไปซะได้เพราะเขาคิดว่าจูวอนยังคงเด็กอยู่ทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วจูวอนก็กลับเข้าไปนอนในห้องของตัวเองจากนั้นพักดันก็โทรมาถามว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหมและก็อยากให้พี่ชายทั้งสองคนของจูวอนแวะมาที่ร้านดูสักครั้งเมื่อจูวอนคุยโทรศัพท์เสร็จเธอก็เดินออกไปหาพ่อกับพี่ชายแดอุกก็ถามขึ้นมาว่าพวกเขาทั้งสองคนจะกลับเมื่อไหร่แต่ทั้งสองคนก็ตอบพร้อมกันว่าพวกเขาจะกลับมาอยู่ที่นี่อย่างถาวรอีกครั้งและซีรีส์ก็จบไปพร้อมกับใบหน้าของจูวอนที่กำลังงุนงงกับคำพูดของทั้งสองคน เรื่องราวของสามพี่น้องในครอบครัวหัวใจลิขิตเองจะเป็นอย่างไรต่อไปสามพี่น้องในวัยที่โตขึ้นจะมีเรื่องราวอะไรให้เราได้อบอุ่นหัวใจหรือเปล่าหรือจะมีเรื่องวุ่นวายใจให้เราต้องติดตามมาหาคำตอบพร้อมกันได้ในตอนหน้านะครับหากว่าดูจบแล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นบอกกันด้วยใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ